ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์มายังท่านวันนี้มีดังนี้ จงไว้วางใจในเราในทุกๆรายละเอียดของชีวิตเจ้า ไม่มีสิ่งใดเลยที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญในอาณาจักรของเรา ทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็รวมกันก่อผลดีแก่ผู้ที่รักเรา ลูกเอ๋ย แทนที่จะพยายามหาคำตอบว่าเหตุใดสิ่งต่างๆจึงเป็นเช่นนี้ จงทุ่มเทกำลังไปกับการไว้วางใจในเรา และขอบคุณเราอยู่ทุกเวลาเถิด ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเกิดขึ้นอย่างเปล่าประโยชน์ เมื่อเจ้าเดินอย่างใกล้ชิดกับเรา แม้แต่ความผิดพลาดหรือความบาปของเจ้า ก็สามารถกลับกลายเป็นพระพรได้ด้วยพระคุณของเรา ลูกเอ๋ย ในขณะที่เจ้ายังดำเนินชีวิตอยู่ในความมืด แสงสว่างของเราก็ได้ส่องเข้าไปสู่ชีวิตที่เปื้อนบาปของเจ้า แล้วในที่สุดเราก็ฉุดเจ้าขึ้นมาจากเลนตม สู่แสงสว่างอันอัศจรรย์ โดยการสละชีวิตของเรา เจ้าจึงสามารถวางใจฝากทุกๆสิ่งของชีวิตเจ้าไว้ในเราได้ ขอให้พระผู้เป็นเจ้าเสริมเติมกำลังร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ และความรู้ในพระองค์ให้แก่ท่านทุกวันทุกเวลา อาเมน